ท่านผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันมาฆบูชาค่ะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะฝากข่าวดีมาบอกพี่น้องประชาชนว่าจะมีการยกเว้นค่าทางด่วนสามสายนะคะได้แก่ทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครสิบเก้าด่านนะคะแล้วก็มีทางพิเศษศรีรัตน์อีกสามสิบเอ็ดด่านทางพิเศษอุดรรัตยาอีกสิบด่านด้วยกันรวมทั้งหมดหกสิบด่านนะคะในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะก็ใช้บริการฟรีนะคะบางคนบอกปกติไม่ขึ้นวันที่ยี่สิบสี่ขึ้นเต็มที่ได้เลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะท่านผู้ชมคะที่เราจะมาติดตามกันก็คือเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะจากแก๊งมิจฉาชีพเหมือนกันค่ะที่มาหลอกลวงนะฮะโดยการอ้างชื่อของทางการไฟฟ้านครหลวงค่ะเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะทางรายการได้เชิญท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะฮะท่านฐิติวุฒิเงินคล้ายนะคะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะสวัสดีค่ะนะคะอาจารย์มโนเคยเจอไหมฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่บอกว่ามาจากการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ได้รับเองด้วยครับ
<laughs> ได้รับเองถ้าอย่างนั้นต้องถามได้รับโทรศัพท์เองด้วยท่านฐิติวุฒิคะทุกวันนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขามีวิธีการแอบอ้างชื่อการไฟฟ้านครหลวงไปหลอกประชาชนรูปแบบไหนบ้างคะท่านที่เราสรุปกันมา
<laughs> ได้รับโทรศัพท์เองด้วยครับ ครับ
ก็มีหลายรูปแบบอะครับมีทั้งโทรศัพท์มาส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำลิงก์ทำลิงก์ไปสู่หน้าเพจอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายอัน
อ้างว่าเราจ่ายค่าไฟเกินอย่างนั้นมีไหมคะท่าน
จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่จะผูกเรื่องเงินนะครับ แล้วว่ามันจะมีการจ่ายค่าไฟเกิน หรือว่ามีการตัดยอดเรื่องค่ามิเตอร์ มีการขอเปลี่ยนมิเตอร์อะไรพวกนี้ครับ
อืม
บอกว่าอันอันเนี้ย
อ๋อ
ต้องให้ติดต่อเข้าไปนะครับ
ค่ะแล้วประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้การไฟฟ้านครหลวงตัวจริงไหมหรือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพคะท่านเพราะบางคนบอกโอ้ก็มาน่าเชื่อถือนะมีโลโก้โลโก้ เอ็ม อี เอเป๊ะเลยเหมือนมากค่ะ
ทำเหมือนเลยใช่ไหมครับทำเหมือนมากเลยใช่
ค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วอ่ะ ก็ นโยบายของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดต่อไปไปทางเอ่อ เอส เอ็ม เอส หรือว่าติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ
ค่ะอืม
ยกเว้นว่ากรณีที่ว่าจะทำ ตอนนี้เรามีเรื่องของของ e-bill นะครับ จะโทรไปติดต่อเรื่อง
ค่ะ
e-bill อย่างเดียว แต่ว่า จะโทรไปจะไม่ขอข้อมูล
จะไม่มีการถามเลขสิบสามหลัก
ไม่ไม่ถามข้อมูลจะถามเลขสิบสามหลักเลขบัญชีไม่มีการแจ้งโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
มาให้กันแล้วก็ไม่มีการส่งลิงก์ที่สำคัญเราจะมีการไม่มีการส่งลิงก์ให้
ค่ะ
ให้กับประชาชนกดลิงก์เด็ดขาด
อ๋อถ้ามีนี่คือไม่ใช่การไฟฟ้านครหลวง
นะครับ คือให้ให้คิดไว้ก่อนว่า
ค่ะ
น่าจะปลอมครับ
น่าจะปลอม
แล้วก็โทรมาเช็คได้
ค่ะ
หรือหรือไลน์ติดต่อมาที่การไฟฟ้านครหลวงได้มาสอบถาม
อ๋อ ตรวจสอบกันได้
แคป แคปข้อความนั้นเลยแล้วก็ส่งกลับมาให้เรา
ค่ะ
ถามเราเลยว่าเราทำหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ก็มีหลายรายนะครับก็ถามมาเช่นนี้ครับ
นะคะ
เราก็ชี้แจงไป
ถูกต้อง
นะครับแล้วเราก็เอาไปเอาเรื่องนี้ไปสืบสานต่อ
ค่ะ
ว่าจะไปดำเนินการกับกับคนที่ที่ติดต่อมายังไง
ค่ะ ดิฉันว่าโทรมาถาม
เพื่อเพื่อโดนการลงโทษได้
โทรมาถามดีกว่าเสียเงินนะคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
ติดต่อมาเลยครับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยพร้อมเสมอครับ
ค่ะ
ให้ให้ความช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งอะนะคะที่มีพี่น้องประชาชนสนใจก็คือเรื่องของสายไฟอะค่ะ อ่านะเขาบอกว่าในกรณีสายไฟตอนนี้อะนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลายคนบอกเราเอาลงใต้ดินบ้างได้ไหมเห็นบางที่มีนะก็ดูแล้วปลอดภัยดีแต่ไม่ได้มีทุกที่ใช่ไหมฮะในในกรุงเทพมหานครเรา
ครับ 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 ไม่ไม่ได้มีทุกที่ครับแต่มีแผนจะทำถนนหลักเนี่ยมีแผนแผนทำหมด
ค่ะ
แต่ว่าต้องใช้เวลาครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพิจารณาเฉพาะหนึ่งถนนสายหลัก
อือฮึ
นะครับแล้วก็ตามแนวรถไฟฟ้าย่านธุรกิจนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ ดูว่ามีแนวโน้มความต้องการการใช้ไฟฟ้ามาก
อือฮึ
ก็เลยรีบทำก่อน
การที่เอาสายไฟฟ้านะฮะลงใต้ดินนี่มีประโยชน์ยังไงคะท่านรองผู้ว่าคะ
คือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนครับว่าเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ในในฐานะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมีการบริการระบบไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
การเติบโตของเมืองตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
เมื่อก่อนมิเตอร์เนี่ยเราพูดกันมิเตอร์บ้านอยู่อาศัยเนี่ยมีประมาณสองล้านกว่าราย
ค่ะ
ปัจจุบัน สี่จุดห้า ล้านราย
โอ้เยอะขึ้นสองล้านกว่ารายนะครับบ้านอาจารย์มโนกับบ้านปุ๊กด้วยนะฮะอาจารย์
เพิ่มมาสองเท่า ใช่ครับ เพิ่มขึ้นมาสองเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้ามันมีมากขึ้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
สายไฟฟ้าที่เป็นระบบสายอากาศเนี่ยจ่ายไฟไม่เพียงพอที่จะจ่ายไฟให้ให้ประชาชนมีไฟฟ้าเพียงพอใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมี เราก็เลยคิดว่าหาวิธีว่าจะจ่ายไฟได้มากขึ้นยังไง ก็ทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือสายระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ
นะครับก็ถ้าเราเปลี่ยนจากระบบสายไฟฟ้าอากาศที่มันจ่ายได้เนี่ยสี่วงจรนะครับถ้าไปจ่ายสายใต้ดินเนี่ยมันจะได้จ่ายได้ถึงเก้าวงจรเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจ่ายได้ประมาณ สองจุดสองห้า เท่า ทำให้ ระบบสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย จะจ่ายพลังงานได้สูง แล้วประชาชนที่มีความต้องการมากเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มการจ่ายไฟฟ้าได้ให้ได้ครับ
คือถ้าจ่ายไฟฟ้าได้เยอะนั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟดับไฟตกซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วนะฮะในยุคนี้แต่ว่ามันจะเป็นผลกระทบ อย่างอื่นดีขึ้นยังไงบ้างไหมฮะ
คือไฟฟ้าตกดับเนี่ยมันก็คือระบบไฟฟ้าสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับจะไม่มีไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับน้อยลงอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะมีผลกระทบจากสภาพอากาศ พวกพายุพวกรถชนเสา
อ๋อ
อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่มี
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับเนี่ยน้อยลงมากนะครับ
ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุเวลารถมาชนเสา
แล้วก็ใช่คือเรียกเราเรียกว่าไฟฟ้าระบบไฟฟ้ามีความมั่นคง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเสถียรภาพ
แล้วก็ทัศนียภาพสวยด้วยนะไม่ต้องมาถ่ายรูปกับสายไฟเราใช่ไหมฮะท่าน
อันอันนั้นมันผลพลอยได้ว่าพอมันสายลงดินแล้วเนี่ยทัศนียภาพก็จะสวยงาม
ค่ะ
มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เดินไปก็ไม่ต้องกลัว
อ๋อ ค่ะ
อะไรนะเพราะว่าหนึ่งนะไม่มีเสาเกะเกะกะทางเดินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทางประชาชนเองก็ไม่ต้องกลัวว่าว่ามีรถชนเสาทำให้เสามันล้ม และทำให้มาโดนมาโดนประชาชนเสียหายได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าระหว่างก่อสร้างก็ต้องระวังเรื่องการจราจรเรื่องความปลอดภัยด้วยไหมฮะท่านรองผู้ว่าคะ
คือเรามีความ มีการควบคุมกันอย่างดีนะครับสำหรับงานของระบบสายใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
ก็ เรามีการก่อสร้างปัจจุบันเนี่ย เราสร้างเสร็จไปแล้วเนี่ย เจ็ดสิบสามจุดสี่ กิโลเมตร
ค่ะ
นะครับเราเหลือจะสร้างอีกประมาณสองร้อยกว่ากิโล นะครับตามแผนถึงปีเจ็ดสิบสอง
ในกี่ปีคะอ่า อ๋อทยอยทยอย
แผนทีนี้แผนแค่แผนถึงปีเจ็ดสิบสองนะครับแต่จะสร้างไปเรื่อยๆอ่ะคือความ ความยาวมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็เรามีผู้รับจ้างที่มามาก่อสร้างเนี่ย ก็หลายหลายสิบรายนะครับ เรามีการควบคุมคือเรามีการตรวจงาน
ค่ะ
ตรวจงานภาคเช้าตรวจงานภาคบ่ายนะครับ
อ๋อค่ะ ตรงนี้ให้ประชาชนสบายใจ
แต่เนื่องจากการทำงานของเรามีเวลาจำกัด
ค่ะ
เราทำงานภาคกลางคืน สี่ทุ่มถึงตีห้า สี่ทุ่มเราเริ่มจัดเตรียมการและจะทำงานจริงๆก็ประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจาก ตีสาม
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มเก็บของแล้วเพื่อตีห้าเนี่ยเราต้องมาคืนพื้นที่ให้ประชาชนใช้งาน
เพราะประชาชนออกมาทำงานแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทำงานมันสั้นมาก
ค่ะ
นะครับเนื่องจากเวลาจำกัดเนี่ยเราทำงานจริงๆได้แค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเองครับ
ค่ะ
การเร่งรัดการทำงานอย่างเร่งรีบเนี่ยครับบางทีมันอาจจะเกิดข้อบกพร่องบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราพบข้อบกพร่องเราจะรีบแก้ไขทันทีและยืนยันว่าถ้าเราทราบเนี่ยเราจะซ่อมให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
ค่ะ วันเดียวต้องเสร็จเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะนะฮะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกลวงเราหรือเปล่านะฮะหมายเลขโทรศัพท์ก็โทรติดต่อสายด่วนก็ยังได้นะฮะท่าน
คือมีทั้ง
แพลตฟอร์มอ่า
Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ เอ็ม เอ Connect นะครับแล้วก็มีทาง Twitter ตอนนี้เป็น X แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี call center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ
อือฮึ
สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ นะคะ
แล้วก็จะฝากอะไรก็ inbox มามาในใน Facebook ของเราก็ได้
ค่ะนะตรวจสอบก่อน
เรามีคนตอบตลอดเวลา
ค่ะอย่าเพิ่งจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็
ครับ ครับผม มีอะไรสอบถามได้เลยครับ
เห็นด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะท่านผู้ชมเรายังติดตามนะฮะในเรื่องของการขับเคลื่อนงานของหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งด้านสาธารณูปโภคถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะฮะพบมีปัญหาอะไรก็แจ้งผ่านเข้ามาที่รายการก็ได้ทางรายการก็จะรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทางท่านรองผู้ว่าการนะคะอย่างยิ่งเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาปรึกษาปัญหากฎหมายกันต่อนะฮะใครที่ชมรายการอยู่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้ เก้าห้าห้าหนึ่ง ถึง สาม นะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษากันได้อาจารย์มโนทองปานของเรานะ พร้อมให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ในส่วนของกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เป็นเรื่องกรณีที่ร้องเรียนเข้ามานะคะ กรณีตำรวจนะคะ เดี๋ยวฉันไม่แน่ใจอยู่ในสายเลยไหมคะ อ่านะคะ
อยู่
คุณป้าบัวผันนะคะ ป้าบัวผันคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ป้าบัวผันบอกว่าสามีเป็นตำรวจป่าไม้เสียชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนะท่านผู้ชม ป้าบัวผันบอกว่ายังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจากต้นสังกัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณป้าคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วคุณป้าอยากถามอาจารย์มโนว่ายังไงคะ
คือเงินพิเศษเนี่ยเอ่อสามีดิฉันเขาระบุไว้นะคะว่าให้ให้ให้ดิฉันนะคะให้ให้ให้คุณป้านะคะแต่ไม่ทราบจำนวนเงินนะคะ
อือหือ
แต่พอดีพอดีมีใบใบหนึ่งมาของลูกสาวเขาอ่ะเขาบอกว่าลูกสาวเอาเอาไปหมดแล้วแล้วทั้งเงินฌาปนกิจเงินไอ้นั่นนะคะเงินเงินอ่าเบิกค่ารักษาพยาบาลน่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้
เออดิฉันก็ไม่เคยเห็นแต่เขาให้เซ็นให้เซ็นให้เซ็นตลอดแต่ไม่เคยเห็นแต่มีอยู่ยอดหนึ่งเนี่ยเอ่อเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทนี่เขาเอาไปไม่ได้เพราะดิฉันใช้บัตรเครดิตจ่ายไปเขาเลยเอาไปไม่ได้
โอ้
ค่ะ ฉะนั้นคุณป้าก็เลยถามว่าทำยังไงให้ได้เงินตรงนั้นมาบ้างในฐานะเราเป็นภรรยาใช่ไหมคะคุณป้า
ปกติ ภรรยาค่ะคือเงินเงินช่วยพิเศษเพราะสามีเขาระบุไว้ไงฮะ
แล้วคุณป้า คุณป้าจดทะเบียนกันไหมคะ
จดทะเบียนสมรสค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
อืม
อาจารย์มโนแนะนำป้าบัวผันเลยค่ะ
คุณคุณป้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นมันเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นเงินที่เกี่ยวกับ
เสียงเสียงเบาจังเลยค่ะอาจารย์ไม่ได้ยิน
ที่เกี่ยวกับบำนาญหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเงินที่เกี่ยวกับบำนาญตกทอดหรือเงินอะไรหรือเปล่าครับคือโดยหลักแล้วนะครับถ้าเป็นเงินประเภทที่เหมือนกับสหกรณ์เหมือนกับอ่าพวกฌาปนกิจนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยินเลยค่ะเนี่ยทำไงคะเนี่ย
เขา อ่า
อ๋อไม่เป็นไรคือเงินตรงนี้นะคะ
ครับ
คุณป้าคะ
เขาจะระบุไว้
อ่าค่ะ
นะครับ
เขาระบุไว้ค่ะ
ครับถ้าระบุไว้ก็ต้องให้กับคนที่มีชื่อที่ผู้ตายระบุไว้นะ
คืออย่างนี้นะคะระบุไว้ว่าเอ่อระบุไว้ให้นางบัวผันโพสีเกี่ยวข้องเป็นภรรยาค่ะ
แต่
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งหกหกทับสิบเอ็ดหมู่หกแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนค่ะดิฉันเองค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้จ่ายให้เราโดยตรงกลายเป็นลูกไปรับใช่ไหมคะ
ลูกเขาไปรับค่ะลูกเขาไปรับเมื่อปีสี่เก้าเนี่ยค่ะ
อ๋อคือลูกเขา
อืม
เขาบอกว่าเขาเป็นเป็น
นี่ไม่ใช่ลูกเราใช่ไหมคะเป็นลูกติดทางสามีมาใช่ไหมคะ
ค่ะลูกติดทางสามีค่ะ
โอ้ครับ
อย่างนี้ต้องฟ้องดำเนินคดีเรียกเงินคืนได้เลยไหมคะอาจารย์มโนคะ
ผมไม่แน่ใจต้องดูระเบียบดูข้อบังคับของหน่วยงานนั้นๆน่ะนะครับว่าระบุไว้ว่าอย่างไรโดยหลักนะครับถ้าเป็นของเรื่องสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องของประกันสังคมนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะให้ลูกโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ภรรยารับกันคนละเท่าๆกัน
ค่ะ อืม กำลังสงสัยนิดหนึ่งนะคะอาจารย์มโนท่านผู้ชมเพราะว่าทางป้าบัวผันบอกว่าทางลูกเลี้ยงเนี่ยเอาเอกสารมาให้เซ็นแต่ป้าบัวผันไม่ได้อ่านใช่ไหมคะว่าเขาให้เซ็นเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
เออเป็นเงินเงินเอ่อ รักษาพยาบาลเนี่ย ให้ให้ให้มาเซ็นทางกรมตำรวจให้มาเซ็น
ค่ะ
เกี่ยวกับเงินรักษาค่า
อืม
พยาบาลรักษาพยาบาลแต่
แล้วเป็นเซ็นมอบอำนาจให้เขาไปถอนแทนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะให้เขาเป็นคนไปรับแทนไหมคะ
อืมเป็นไปได้
เขาบอกว่า
ป้าได้
หรือเปล่า
รับเงินรับเงินจำนวนนี้จำนวนนี้มันมีรายการอยู่นะคะเอ่อเอกสารอยู่ที่บ้าน
อ่านไหม
อืม
นี่ค่ะ
อ้าวงั้นคุณ
มีรายการอยู่ทุกอย่างเลยแต่พอดีให้ให้เซ็นแล้วก็เซ็นเซ็นไว้แต่ไม่เคยได้เห็นตัวเงินเลยค่ะแล้วพอดี
อืม
แล้วมี
ตัวเงินตัวนี้ที่เขายังรับไม่ได้นี่เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทเนี่ย เออเซ็นเซ็นไว้แล้วแต่พอดีเรื่องอนุมัติมาแล้วแต่เขาเอาเงินยังรับเงินไปไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเสียชีวิตก่อนยังจ่ายไม่ได้เขาบอกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ป้าบัวผันคะถามคำเดียวค่ะป้าเคยเซ็นมอบอำนาจให้ลูกสาวเขา
จ้ะ
อืม
ไปรับเงินหรือดำเนินการอะไรแทนหรือไม่
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยงั้นวิธีการนะป้าต้องไปติดต่อที่ต้นสังกัดขอดูเอกสารแล้วว่าในเมื่อยื่นให้คือทางสามีแจ้งว่าให้เราเป็นผู้รับแต่ทำไมเราจึงไม่เคยเห็นเงินใครเป็นคนไปรับเงินแทนอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ผมว่าต้องไปดูที่ต้นสังกัดอะนะครับ
ค่ะ
ไปก็ไปไม่ถูกด้วยค่ะมันอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบค่ะ
เดี๋ยวบอก
เออ
ติดต่อเนี่ย
ให้ค่ะป้าเดี๋ยวป้าถือสายหลังไมค์นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันดูว่าที่ทำงานสามีป้าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราจะหาเบอร์แล้วก็หาข้อมูลผู้บังคับบัญชาตลอดจนฝ่ายการเงินของหน่วยงานนั้นให้นะคะแล้วเดี๋ยวจะหาแผนที่ให้ด้วยผ่านทาง
ค่ะ
Google Map นะป้าจะได้ไปถูกแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราหาแท็กซี่จิตอาสารับส่งป้าด้วยนะคะดีไหมคะเต็มที่นะคะป้า
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอสายคุณป้าหลังไมค์เลยค่ะนะคะอาจารย์มโนค่ะโอ้โหปัญหาเยอะนะคนเรา
ค่ะค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยนะครับมันหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนที่ผมยกตัวอย่างประกันสังคมนะฮะ เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสตางค์ของประกันสังคม
ค่ะ
เขาก็จะให้ คนที่เป็นโดยชอบด้วยกฎหมายคนอื่นไปรับแทนไม่ได้
อืม ใช่ใช่ประกันสังคมเขาจะเป๊ะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นี่ของหน่วยงานของป้าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
ค่ะ ต้องตรวจสอบก่อน
ครับแล้วก็ไป
นะคะ
เซ็นอะไรไว้ให้กับหน่วยงานเขามั่งเราก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
ดีไม่ดีมอบอำนาจให้เขาไปรับแล้ว
กลัวมากเลยนะคะท่านผู้ชมฉะนั้นถ้าหากว่าจะให้ทางอาจารย์มโนหรือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแนะนำเนี่ยข้อมูลเอกสารต้องต้องมาแบบถูกต้องมาเป๊ะนะถ้าท่านไม่แน่นอนการให้คำปรึกษาก็
<laughs> ครับ ก็ก็ไปไม่ได้หรอกครับ
ก็อาจจะไม่ชัดเจนได้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะแล้วก็วันนี้ทีมงานทุกคนอาจารย์มโนทองปานแล้วก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ